สวัสดีค่ะ เช้านี้ช่องพรรณีพาชม มาชมวัดมณีวงศ์ มาชมวัดมณีวงศ์ที่จังหวัดนครนายกนะคะ นี่ ค่ะจักรพงษ์ทัวร์เป็นพาหนะของเราที่มาวันนี้ อันนี้กับแม่นรถเพื่อนมาคือกันบอกหัว หรือรถอันไหน เนี่ย เป็นเพื่อนมาคือเฮานี่บ่
คือเฮานั่นล่ะ
ตี นี่ค่ะ ญาติพี่น้องที่มาน้ำกันค่ะ สายมูนะคะ ขอโชคขอลาภ ค่ะ วัดมณีวงศ์ อยู่ในวัด
ไปนอนบ่ได้เข้า
ปะ มีฝนค่ะอยู่นครนายกมีฝนค่ะ ดูสิคะน้ำ อยู่ชัยภูมิบ้านเราตกไหมเนาะ ค่ะ หลังที่เขาวัดค่ะ โอ้ยวัดเพิ่นสวยงามคักอีดีค่ะ สมคำล่ำลือ พี่ถามโม่เพิ่นก้อนเปียง ค่ะ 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 องค์พระ โอ้โห
ยังเปิดไม่อยู่
ยังไม่ได้เปิด
แล้ววังพญานาคอยู่ตรงไหนคะ
ข้างในครับผม
อ๋อ ยังไม่เปิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อกี่โมงคะประมาณกี่โมง
ประมาณ 7-8 โมงได้
โอ้โห อือหือ
แต่อีกไม่ได้เดี๋ยวอสมมาน่าจะขอเข้า
อ๋อเหรอคะอืม
เพิ่นบ่พาเฮาแวะอันปั๊มน้ำมันอาบน้ำ นี่อย่างก่อนเพิ่นพามาที่รถ ที่จริงแล้วมันกับเวลา8 โมง 9 โมงเพิ่นยังค่อยหยุดงานอ่ะ มาที่
เรามาดูภายในก่อนนะคะ ค่ะ แม่นางธรณีบีบมวยผม ค่ะ โอ้ เป็นวัดที่ใหญ่มากเลยค่ะ บริเวณกว้างใหญ่มากเลย แต่ยังไม่ถึงเวลาเปิดค่ะ เวลาเปิดจะเป็น 7-8 โมง ต้องรอคัดกรองก่อน ยังบ่เปิด บ่ทันเปิด อสม.มาคัดกรองก่อน
8 โมงเลย
7 โมง ประมาณ 7 โมงกว่า โอ้ สะออนวัดใหญ่เนาะ
ถ่ายรูป
นั่นด้วย
อยากเข้าห้องน้ำ
ถ่ายคลิป
ห้องน้ำเข้าได้ครับผม แต่มันเปิดน้อยครับ มันเปิดไม่กี่ห้องครับ
อ๋อ
ไปนะ
เนี่ยผมไปทางนี้ครับผม
เป็นวัดที่ใหญ่ สวยงามมาก วังพญานาคจะอยู่ข้างใน
อันนี้บ่สามารถสั่นหรอกว่าย้ายน้ำใส่เข้าไปในวัดเพิ่นได้อยู่
บ่ สิสั่นอีหยังเนาะ สุภาพอยู่เด้อนั่นแหม
ว่ามันสิได้อัน ว่าได้พาเฮาจอดปั๊มแปรงฟันล้างหน้า
เฮาก็แปรงก็ได้ด้วย น้ำขวดเฮาเด้ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ นี่คืออะไรเนาะ ความหมายเป็นมา เป็นพญานาค เป็นที่มาของพญานาค ค่ะ มีวังพญานาคด้วยอยู่ข้างในค่ะ โอ้โห สร้างได้สุดยอดจริงๆ ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเข้าไปถ่ายข้างในให้ดูค่ะ ให้ชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องพรรณีพาชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ